ปลาอยู่ไหนปลาอยู่ไหน ใช่หอยครีมกันแดดพูดน่ะพูดน่ะ น้ำลึกเลยแหละ วันนี้นะคะเรามาทริปดำน้ำดูปะการังที่แสมสารนะคะ
วันนี้จะไปลงดำน้ำ
ซื้อเสื้อให้พ่อนะคะ ไปดำน้ำกันนะคะ ทุกคนวันนี้ที่แสมสารเดี๋ยวไปดูกันว่าทะเลจะสวยขนาดไหนแล้วเราจะได้ถ่ายวิวมีปลาสวยๆปะการังให้ดูไหมไปค่ะขึ้นรถ ดาราท่านหนึ่ง <laughs> ใส่แว่นกันแดดเพอเวอร์ขอทานักท่องเที่ยวเนาะ
เตรียมพร้อม
วันนี้เราจะไปดำน้ำกันเปต้า
ของเราเตรียมพร้อมแล้วไปเตรียมมา
บรรยากาศดีมากน้องปันโอเคปะ happy ปะลูก <laughs> แม่เป็นยังไงโอเคปะ กับการดำน้ำเหมาเรือแบบส่วนตัวส่วนตัวนะคะ หัวหน้าทีมของเรานั่งข้างหน้าให้เห็นแค่ข้างหลัง <laughs> มาดามสวิตนะคะ <laughs> นี่ดูบรรยากาศข้างหน้านะคะ สวยมาก ไปดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ เอายิ้มแน่ยิ้มแน่
ยิ้มแน่แง่
นี่อุ้ยทะเลสีก็สวยแท้ ถึงแล้วถึงแล้วลงเลยค่ะ อย่าลืมของเด้อ ครีมกันแดดอย่าลืมนะคะ โอ้ดูทุกคน ไหนคะเรือที่เราจะไปในวันนี้ปูด น้ำใสมากทุกคนโอ้ย โอ้เสียดายมากป๊าป๊ามาไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่สบายโอ้ยทุกคน ซื้อทริปแล้วป๊าป๊าไม่สบายก็เลยไม่ได้มากับพวกเราเสียดายมากโอ้ น้ำสวยมากทุกคน ไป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  ไปค่ะเรือลำไหนไปไปตามกันไป พี่ปันเสียดายนะป้าป่ามาบ่ได้ สงสารป้าป่าค่ะ ไปลูกไป คอยลงนะลูกคอยลงนะ ทีละคนอุ้ยคือหายตาล่องก่อนแท้
อยากลงก่อน
อ๋อ มีคนหับยืนบอเหรอว่างเด้อตาคอยลงเด้อ ไปอู้ ปุ๊บ น้ำใสมากจริงเรือประมงก็สวยทุกคนดูบรรยากาศนะคะ อันนี้เป็นท่าเรือส่วนบุคคลนะคะ ถ้า เราไม่ได้ซื้อทริปเราก็ไม่ได้เข้ามาเนาะ น้ำสวยมากทุกคนอุ้ย เหมือนเราเที่ยวอยู่ภาคใต้เลยนะคะ แต่ เราอยู่ใกล้ๆกรุงเทพนี่เอง แต่น้ำทะเลแบบสวยมาก ไปเดี๋ยวขึ้นเรือก่อนนะคะ ไปแล้วนะคะเราจะออกกันแล้ว น้ำมัน มีความสุขบ่พูนไหนมาเที่ยวเนาะสุดยอดเลยแฟต้า มีความสุขบ่ ฮะ ยิ้มยิ้มยิ้มยกมือกัน โอ้ยขึ้นหนางอ หมดไปไหนหมด การดำน้ำครั้งแรกนะคะ นี่ พอไปทางไหนพอ ขอโทษค่ะไปได้ค่ะ พอไปทางไหน เมาเรือหรือยังดีโอ้ บ่ทันเมาโอ้บ่ทันเมา แม่ไปทางไหน โอ้เห็นกล่องมาเผาควากแก่แต่เขามาถาม <laughs> ไปเลยค่ะเขาบอกสิมันนาขนาดกันเด็กหน่อยโอเคบ่ โอ้ไปเกตไปไหน
โอเคค่ะ
บาย พี่เดียค่ะ
น้องเนครับผม
น้องเนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคนครับ
ค่ะ
มีใครว่ายน้ำไม่เป็นหรือลอยตัวไม่ได้ไหมครับ
น่าจะ พอได้นิดๆหน่อยๆค่ะคือ
เพราะทีมงานก็ว่ายเป็นสักคนเลยพี่
ทริปคนแก่แล้วก็เด็กค่ะ
เดี๋ยวจุดแรกที่เราจะไปครับผมทางแอดมิน
คนแก่ก็ว่ายเป็นนะเด็กถอยแล้วกำลังถอยแล้ว
เดี๋ยวจุดแรกที่เราจะไปครับผมเราจะแวะไปซื้อตั๋วที่อุทยานก่อนนะครับผมทางแอดมินได้แจ้งพี่ทุกคนแล้วเนาะโอเคเราจะแวะไปซื้อตั๋วแล้ว
โอเค พร้อมแล้วค่ะไปเลยค่ะนี่หัวเรือของเรานะคะวันนี้ โอ้โห มาหมักจิจ้าของ ตอนนี้กำลังถ่ายภาพหัวเรืออยู่นะคะพ่อกับแม่
มันขาวแบบ
แม่จ้า ไปเลยค่ะ ไม่หาแทงมาก นี่นะคะเรามาถึงเกาะเรียบร้อยแล้ว กำลังวางสมอนะคะเพื่อจะเตรียมลงเรือโอ้ดูน้ำทะเลทุกคนมันใสมาก นี่นะคะดูทุกคนใสจริงๆค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะมาลองฝึกกันที่น้ำตื้นก่อนนะคะวิธีการดำน้ำ
โอ้โหครับเลยครับผม
แป๊บหนึ่งนะลูกนะ ไปค่ะทุกคนตอนนี้เราพร้อมที่จะลงน้ำเรียบร้อยแล้ว น้ำใสมากนี่นะคะเดี๋ยวเราจะไป รวบรวมกันยืนรวมหมู่ถ่ายภาพใต้น้ำนะคะ ทุกคนน้ำใสมาก โอ้ยเดี๋ยวลงมา เอาหมดลงมา น้ำใสมากทุกคน พี่ปันเป็นยังไงลูก พี่ปันอะดำน้ำ ดำน้ำ
มีปลานำ
มีปลาละบ่ลูกกูปลาเยอะมากทุกคนเดี๋ยว
เราถ่ายรูปใต้น้ำนะครับ
โอเค
เราถ่ายรูปใต้น้ำนะพี่ เราไม่กางแขน
โอเค
ใ
ค่ะตอนนี้ นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่น้ำตื้นนะคะทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าให้เราถอดชูชีพได้เพื่อที่จะถ่ายรูปหมู่นะคะไม่ได้อันตรายอะไรเนาะนี่ค่ะ หายใจทางปาก ถูกป่ะนี่ถูกป่ะน้องเชื่อจะไปทางไหน
กันหมูนะล่างไป
ล่างแล้ว
กัด
ปลาอยู่ไหนปลาอยู่ไหน เอาไปตามมุดน้ำบ่ โอ้ยมุดน้ำมุดน้ำบ่ หมอไปไหนถึงฟังเขาจะอยู่แค่นี้หินมันหลาย เยี่ยมพี่ปั้นได้แล้วพี่ปั้น
มันหายใจออกวะ
พี่ปั้นยางเก่งเลยลูก เอาบอกเอาถ่ายดีวะ
ดีอยู่พี่ปั้นกัดผมไปหมดเลยนะ
ดูนะคะทีมงานทุ่มเทมากสอนเด็กๆถ่ายภาพนะคะทีละคนด้วย
ได้นะครับผม ไว้ที่
สวยมาก ดูปลาเยอะมาก พี่ปันมาไล่กับป้าแล้ว
เดี๋ยวไม่ต้องว่าลูกโพท่าไว้
ทุกคนคะเมื่อกี้เป็นการถ่ายใต้น้ำที่มีฝูงปลามาล้อมรอบเราเยอะมาก ทุกคน คุ้มค่าจริงนะคะ ราคาก็ไม่แพงแล้วก็น้องเขาบริการดีมาก เราต้องมานะทุกคน ครั้งหนึ่งนะในชีวิตต้องมาอยู่แค่แสมสารเองมันใกล้มากนะคะ สะดวกสบายสปีดโบ๊ทแบบส่วนตัวนะคะ เรามากัน 12 คน จริงๆซื้อมา 12 คนแต่ว่าป๊าป๊าไม่สบายนะคะ เสียดายมากเลยก็ได้มา 11 คนนะคะ แต่ว่าคุ้มจริงๆดู เดี๋ยวให้น้องปานกับแม่แต๋วเราจะมา ดำน้ำกันนะคะ อ้าวอ้าวเขาท่าเขาที่โอ้โหหนาหัวคือกระเซาะกระเซิงแท้ แม่แต๋วคือแยกลำน้ำเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะดำลงตรงนี้นะคะเพราะตรงนี้เยอะมากเรื่องสามตั้ง
เอาดำลง
รู้สึกว่าจะมาเป็นภาระ โอ้ บริการทุกระดับประทับใจ
เอาลูกหมู
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปหมู่กันนะคะ มาเร็วๆ
ว่ามันน้ำเป็นไง
เดิน ลงมาเลยนี่นะคะ มีคนลงสำรวจก่อนว่าน้ำโอเคไหมปลาอยู่ไหมนะคะ ก่อนที่จะให้พวกเราลงไป มาลงมา โอเคไหม
เสียว
พี่ถือ
เขาเดี๋ยว
มามา
ลูกน้องบ่ตายนะ
มา
ใช่ก็ฉลามนะ
โมเมนต์ลูกหล่ะ ถึงแล้วลูกนะ ป่าใช้แป๊บนึงลูก ถึงกันแล้วบ่
นะคะตอนนี้เราก็
ได้เลยครับผมเอาน้ำบัตรให้ครับผมเอานั่นมาด้วยเด้อ
ขึ้นฝั่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสนุกมาก
เสื้อชูชีพมาด้วยเด้อตัวนี้
นี่แล้วก็จะถอดชูชีพนะคะ แล้วก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเข้าห้องน้ำนะคะ นี่นะคะ กัปตันสุดหล่ออารมณ์ดีของเรานะคะ วันนี้พาเที่ยวสนุกมาก <laughs> อยากให้แนะนำนะคะว่าที่นี่ที่ไหนนะคะ มี FC หลายคนจะได้แบบติดตามมาบัตรไว้ด้วยนำบัตรไว้ด้วยค่ะ
ได้ครับคุณแม่มาได้เลยครับมาได้เลยครับผมมาผมเขียนชื่อไว้ให้ด้านหลังนะครับ
โอเค
นะ
กัปตันบีนะคะกัปตันบีสุดหล่อติดต่อได้นะคะ เดี๋ยวจะให้แนะนำหน่อยค่ะ แนะนำ FC หน่อยว่าที่นี่ที่ไหนนะคะ
ที่นี่ครับผมมูลติสนอกลิ่งครับผมก็คือที่แสมสารครับผมทริปดำน้ำแสมสารมาได้เลยครับผม
คิดถึงแสมสารคิดถึงดำน้ำปลาเยอะๆทะเลใสๆก็ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ ทุกคนแนะนำเลยราคาก็ไม่แพงนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะเจอกันใหม่ค่ะ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันค่ะทุกคนเย้ น้องปันไปไหนมื้อนี้อาถามความรู้สึก ดีปะดีมากต้องบอกว่าดีมากนะคะน้องปัน happy มากเลยเนี่ยเป็นยังไง ดีคุ้มค่าบอกกันดำน้ำครั้งแรกเนาะสุดยอดเลยหมดเป็นยังไง คุ้มค่าที่สุดแล้วก็ภาพสวยมากดาราท่านหนึ่งเลยนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะทุกคน happy มากค่ะมีความสุขมากช่วงเวลาดีๆกับครอบครัวนะคะเสียดายที่ป๊าป๊าไม่สบายนะคะเราจองมาแล้วเราก็ต้องมานะคะก็เป็นอะไรที่เกินคาดจริงๆค่ะน้ำใสแล้วก็ทะเลสวยมากหาดสวยมากนะคะคุ้มค่าจริงๆค่ะถ้าใครจะมาดำน้ำนะคะคิดถึงที่นี่นะคะแสมสารนะทุกคนไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะคะราคาก็ไม่ได้แพงนะคะทริปนี้นะคะเราจ่ายไป 7,600 บาทนะคะทั้งหมด 12 ท่านก็เฉลี่ยกันก็ถูกคนละ 600 กว่าบาทเองค่ะถูกมากทุกคนมีเรือส่วนตัวมีบริการน้ำดื่มน้องๆก็ดูแลดีมากทั้งหมดพนักงาน 3 คนที่ไปกับเรานะคะประทับใจสุดๆค่ะแล้วก็หวังว่าครั้งหน้าเราจะได้มาอีกนะคะทุกคนแล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคลิปของเรานะคะมาเจอกันใหม่ค่ะทุกคนส่วนวันนี้นิดจะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย